Good morning everyone. Good morning allihopa. สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ที่บ้านในนอกยายเจิมชนบทสวีเดนที่เมืองไทย ตื่นเช้ามาก็จะเห็นอย่างซี่แหละค่ะ ทุกเช้าจะมีแสงแดดก่อนขึ้นมาจะมีไอ้อิหยังเกาะจะมีแดดทุกวันค่ะ แต่วันนี้ก็มีไอ้พระเอกค่ะทุกคน ไปส่งลูกไส้มากค่ะ <laughs> ไปส่งลูกไส้กับลูกสะใภ้มาเพราะว่ามื้อนี้สิใช้รถ and go over there and coconut เอ้ย in the coconut
Swedish långkalsonger.
เต็งฟัน papaya you can hold papaya อันหมาชาดูเพิ่นก็ย่างนำจะตลอดนะคะ You can say
Papaya.
papaya, yeah.
Papaya.
Papaya.
Stora jävla papaya.
Förra året är very small.
Ja,
He come not
det var bara så lite.
not one year yet. Go there very too. And we eat this one very good นะ
Ja.
Yeah. อ๋อ
Så fint ut.
อืมอีกก็ดื่มกาแฟ ส่งลูกชายมา แล้วก็ไปรับยามมื้อแลง ตอนไปรับเดี๋ยวที่ไปถ่ายหม่องเขาเฮ็ดงานให้เบิ่ง
Det blir röda, sa han.
ลูกสะใภ้ วะ
De blir röda.
Jag tar en.
De här blir röda, va?
Gul.
Gula blir de.
เหรอ
De blir röda.
กูเหรอ
Nej, gula det blir de.
เออ มันสีแดงได้ยังไงไป อีก
Nu är inte vi här när det är färdiga. Det var inte bra.
อะไรดีทีแล้ววะ
Jättefint ut det här trädet. Jag gillar det.
นี่คือบรรยากาศตอนเช้า
Men det var fint hem.
ทุกเที่ยพระเอกก็จะบ่ You can see.
Vadå?
Jättefin เหรอ
Nej, jag sa den här är fin.
อืม
Behöver bara göra fint här.
อ๋อ มันก็บ่เขียว เนาะ
Det ser kanon ut.
มันน่า
Vad sa din pappa när vi klippte håret här?
อืมแฮบรอ
Jag hörde inte mamma vad jag sa när jag sa klippa håret.
Klippa håret.
Ja, när jag klippa håret här.
<laughs> พระเอกเราบอกว่าเราตัดหญ้า
Det var bra.
klippa håret ว่าซั่นอันนี้ก็ตะไคร้ตะไคร้ lemongrass this one.
Lemon går.
อืม
Har du några äter med va?
โอ้ det är det. Yeah, in Swedish TV cooking this one also. Like he say lemon grass.
Varför planterar han så många till det för ska han sälja?
อ๋อ
Ska han sälja?
ไหน
Det planterar han så många till det.
แค่ daddy
Det är bara roligt att plantera.
ดี daddy
Ja,
Papaya.
så han får inte äta de här då. Det är hans.
Ni hann inte äta.
Bara plantera, han tycker det är roligt.
Bara plantera.
Jag har något jävla ben igen.
Så I think ดูเฮ็ดหยัง อุ้ยผุนนกทุกคน นกบินมาแล้วค่ะ เห็นไหม นกบินออกจากรังไปหากินค่ะ โอ้ยถ้าดูตกใจเบิด ตอนเช้าก็จะอากาศเป็นอย่างนี้เสียงไก่เสียงนกเสียง เนี่ยเสียงสารพัด เอาแค่นี้แหละค่ะทุกคนมาถ่ายไอ้วิวยามเช้าให้เบิ่งค่ะ แล้วเจิมก็จะไปล้างจานหุงข้าวกันนะคะ นี่กินอาหารเช้าแบบจุกๆค่ะ อาหารเช้ามีอะไรมั่งใช่ไหม น้ำพริกปลาทูพริกแห้งค่ะ อันนี้ก็ผัก ยอดมะรุมแล้วก็ผักชะอม แล้วก็ดอกแคยอดแค อันนี้คือผักสะเดาค่ะ ยอดสะเดาจืดไม่มีดอกแต่อันไหนมันเป็นสะเดาจืดเก็บยอดมาลวกค่ะ อันนี้ก็ปลาทูทอดค่ะ หัวหายไปไหน หัวอันก็เลยเอาให้ไออาชาโดด้วยค่ะ มาค่ะ มาเสียบน้ำกันก็จะบริ ทายตอนกินออกด้วยค่ะทายให้เบิ่งซื่อๆว่ากิน อาหารอร่อยอร่อยเอาไปอ่านทุกคนด้วยค่ะเมื่อนี้พามาเอกมาตัดผมค่ะทุกคน เห็นเพิ่นปลูกผักไอ้สลัดไว้ยังซี่นะคะ ปลูกผักสลัดในน้ำนะคะ ต้นละ10 บาทเพิ่นขายอยู่ต้นละ เตฟาน ที่อยู่บาท for en
Så. Han odlar det, eller i vatten va?
Yes.
Han odlar som var smart.
เด้ ลองดู ทุกคน ไหน
Den där han kan ju klippa hår då.
ที่ตาพระเอก
Det är smart grej. Det var smart va?
อ๋อ เนี่ยเป็นพระเอกตัดผม
Very clever guy.
เลือดแต่
Måste vara jättesmart tror jag.
ลองดู
Fick 100 mig för han var bra. Så här kan du göra.
ไปค่ะทุกคน สลัดนี่ล่ะเพิ่นปลูกใส่น้ำอยู่ประเทศไทยเห็นบ่เห็นบ่น่ะเป็นจังซี่
Det är inget hormon säger så.
ในอิงฮอร์โมน
10, det är billigt 10.
ที่อยู่พอเอ็น
I den lilla, de stora.
ในบลอสตูละ ที่อยู่บ้าน
Ja, stora 10. Är det något du ska ha? Den här, han vet hur man gör det. Fy fan.
ที่อยู่บ้าน
Det skulle du lära dig morsan.
ที่ 10 บาทค่ะทุกคนเบิ่งดูพุ่นน่ะ แต่ not inte เลยละ not touch ยังไม่ได้ยังเก็บไม่ได้ this one อ๋อ
Ska du köpa något sen?
พัน วันนี้พาพระเอกมาตัดผม มาซื้อของ แล้วก็มากินในอาหารร้านเดิมนี่แหละค่ะ ก็นั่งทาอาหารอยู่ค่ะ ก็มีน้องชายกับพี่สาวมา กับพระเอกก็นั่งถ่ายอยู่นั่นตัดผมแล้ว ซื้อของแล้ว อันนี้อยู่หม้องใด อันนี้ก็อยู่ที่ห้วยยายจิ๋วค่ะ คุณก็ถนนเขาเฮ็ดแล้วเรียบร้อย ถนนที่ว่ามาปีที่แล้วเขา เริ่มเฮ็ดที่ว่ายังบ่แล้วนะคะบ่แม่นปีที่แล้วเมื่อปีก่อนๆนั่นตอนนี้เสร็จหมดแล้วค่ะ รถมาหลายแล้วค่ะทุกคน อาหารยังบ่มาเลยค่ะ รอไปก่อนนะคะพระเอกนะ สาวกับน้องชาย เจอกินอะไรเจอไปกินผักกัน ผักลวกเต็มอยู่น่ะเช้ายังเหลืออยู่น่ะ พาพระเอกมากินแฮมเบอร์เกอร์อยู่ KFC ค่ะ เรากินแฮมเบอร์เกอร์สองก้อน แซ่บบ่พระเอก นานๆได้กิน กินก่อนที่จะไปรับลูกชายกับลูกสะใภ้ค่ะ ยายเจิมมาใน มาท่ารับลูกไผ่ค่ะทุกคนหม้องลูกไผ่เฮ็ดงานค่ะ ลูกไผ่เขาเฮ็ดงานใน อิหยังเกาะในออฟฟิศค่ะทุกคน ในออฟฟิศอันอิหยังเกาะ ในออฟฟิศพี่นะคะถ่ายได้บ่เนาะถ่ายได้อยู่ดอกเนาะออฟฟิศข้างในพี่อะค่ะ เขาอิหยังเกาะ บริษัทโซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์คือแสงพระแสงอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ ลูกไผ่เฮ็ดอยู่นี่ค่ะ ก็เลยเห็นตะวันตกดินสวยงามก็มาถ่ายทุกคนดูนะคะ เบิ่งวิวไปได้ค่ะ สวยคัก ต้นปาล์ม ถนน พระเอกก็มากหลาย มันเงียบสงบดีว่าซั่นค่ะทุกคน อันนี้แม่นหยัง ทางนี้อิหยัง ว่าแต่พระเอก โอ้ป่าอ้อยค่ะทุกคน Sugar cane ต้นตาลค่ะทุกคน โอ้ต้นตาลสองต้น พูนก็อีหยังก็อีเกิ้งค่ะ อีเกิ้งคือเสี้ยวก็คือดวงจันทร์ค่ะ พระจันทร์ ต้นตาลหาเบิ่งยากเด้ค่ะทุกคน เพิ่งกะตะวันกำลังจะตกดิน โอ้โห สวยงามมากค่ะ พูนกับบริษัทไอ ออฟฟิศลูกสะใภ้ยายเจิมเฮ็ดพุ่นล่ะค่ะ ไปทางพุ่น
Vad är det?
ดอกรักค่ะทุกคน เบิ่งดูผู้ใดบ่ไอ้ค่อยเห็นดอกรักเนี่ย ดอกรักหอมหอม เห็นบ่ค่ะ
Vad är det?
Blomma Det är gamla blomma heter ดอกรัก
Fan vad det ser ut.
โอ้ยพระเอก
Lika stor gräsmatta som vi har nu.
เอาค่ะ ดอกรักมาให้ทุกคนเบิ่ง อันนี้ตัวติตา <laughs> ลูกชายกับทุกคนมาจากปุ่นนี่เมียเขาเฮ็ดงานอยู่เนี่ยค่ะ เขาบ่ให้ถ่ายเขาหันหน้าหนี ไอ้ต้นปาล์มนี่ไหม แต่แสบแส ลิการาวะ วินดู
Vindruvor, går det att äta dem?
อ่า ไอ้ inte vindruva นี่พาม พระเอกว่ามันกินได้บ่มันคือ
Går det att äta, frågar jag.
องุ่นแท้ Jag vet inte, I don't know.
Aldrig sett.
อ๋อ